นี่เลยค่ะ ฟ้าพามาดูนะคะว่าเรากำลังรื้อถังน้ำมันคันไหนนะคะ ออกมาทำความสะอาดค่ะ สามสองหนึ่งห้าเจ็ดสี่ ค่ะ เช็คเครื่อง เช็คสายน้ำมันนะคะ นี่เลย แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นที่เก็บถังน้ำมันนะคะ มันจะมีถังน้ำมันอยู่สองใบค่ะ เราก็มาดูกันเลยนะคะว่าพี่ต่อทำอะไรให้เราบ้าง นี่เลยค่ะ ถังน้ำมันตอนที่รื้อออกมาก็สภาพกันดำแบบนี้เลยค่ะ ดำแบบนี้เลย ดำแบบนี้เลยค่ะ ดำแบบนี้เลย
ต้องไปซื้ออีกน้องก็ เทียบ
นี่ก็ ฝีมือพี่ต่อนะคะ
สีที่ทำไมแพงอย่างนี้
น้ำมันก้นถังดำขนาดนี้เลยค่ะ ดำ ดำมากเลยค่ะ ดำสุดๆ
สีที่ทำไมแพง
หรือแล้วก็ล้างให้สะอาดเลยนะคะ
ดำด้าน ดำด้านใช้ดำเงา แล้วไอ้ลวดอะลวดอะลวดเชื่อมอะ ไม่มีอะ
นี่เลยค่ะ
ให้ให้พี่ไปซื้อฟ้าไป
นี่ล้างให้สะอาดอย่างนี้เลยค่ะ จะได้ใช้ยาวไปยาวไปยาวไป
คุณก็ไปจับ
เห็นไหมคะ เวลาล้างแล้วมันก็จะสะอาด
แล้วเมียก็ไปแล้ว
ไม่ต้องกลัวว่าถังจะเป็นสนงสนิม
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ยดูน้ำมันก้นถังสิคะ คราวนี้ใช้อีกยาวเพราะว่ารถเนี่ยเวลาเราใช้มานานๆแล้วรื้อสักทีก็ดีนะคะ นี่เลย เอี่ยมมาก เก็บงานกันแบบสุดๆไปเลยค่ะ เอาให้เอี่ยม เรียมเรเลไลสวยงาม นี่เลยค่ะ สวยๆ กระจกเงาวับ อันนี้ก็จะเลอะฝนนิดนึงนะคะ